สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เซลล์อ้อมนะคะโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ 099-069-4600 ติดต่อหาเฮียคิดกับเซลล์อ้อมได้ค่ะสำหรับลูกค้า MU49 นะคะ ลูกค้ารถสวยปี 66 ใช้งานเพียง 668 ชั่วโมง อุปกรณ์ 3 รายการเลย ตัวรถไปมีดดีน่าผานไถและโรตารี่ ลูกค้าค่ะรถสวยๆ สภาพแบบนี้รถปี 66 จริง แต่ว่าลูกค้าเดิมลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะลูกค้านะคะ สภาพสินค้า 90%เลยดูจากใบมีดเดนีน่าลูกค้านะคะ ผ่านการใช้งานน้อยนะลูกค้า ส่วนใบมีดเดนีน่าไม่มีบุ้มนะลูกค้านะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเก็บรายละเอียดงานสีให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเนื้อยางเหลือเยอะของโอตานิค่ะ ลูกค้าฝากระโปรงลูกค้าสวยๆเนียนๆค่ะลูกค้านะคะ มีรอยขูดขีดนะลูกค้าเพียงเล็กน้อยนะปกติเนาะแทรกเตอร์มือสองค่ะนะคะ นี่เลยลูกค้าสวยค่ะลูกค้านะคะคลัตช์ไม่เคยตัดลูกค้าระบบคือเดิมๆไม่เคยแกะเลยลูกค้านะคะ ไม่เคยแกะเลยบั้นท้ายเดี๋ยวพามาดูบั้นท้ายกันค่ะ บั้นท้ายลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะลูกค้านะคะ จากโรงงานคูโบต้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะลูกค้าจบสดนะลูกค้าสามารถติดต่อหาเซลล์อ้อมได้ค่ะ 099-069-4600 นะคะ